สวัสดีครับผมช่างปุย PK Small Fast นะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมวันในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในการทำงานของเราในวันนี้นะครับผม <laughs> นะครับก็นะครับเครื่องทำความข้าวเปลือกนะครับผมรุ่น All New Gen 2 ของเรานะครับผมตอนนี้ก็ ประกอบ เหลือแค่ทำสีนะครับผมเหลืออีกไม่กี่ขั้นตอนละนะครับผมก็จะได้ทำสีแล้วก็เริ่มประกอบกันนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าก็เร่งกันใหญ่แล้วนะครับผม <laughs> นะครับพอดีมีภารกิจหลายๆอย่างนะครับผมที่จะต้องทำนะครับผมก็เลยล่าช้าหน่อยนะครับผมในล็อตนี้นะครับผม นะครับในล็อตนี้นะครับผมก็จะ จริงๆอ่ะผมจะทำล็อตละ5ตัวนะครับผมแต่ตอนนี้เหลือ4ตัวแล้วนะครับเพราะว่ามีลูกค้า ที่ประจำนะครับผมเอาไปแล้ว1ตัวนะครับผมก็เลยรีบประกอบไปนะครับผม <laughs> นะครับมันก็เลยล่าช้านะครับแล้วก็ติดกับธุระต่างๆด้วยนะครับผมนะครับพอดีผมทำเรื่องอะไรหลายๆอย่างอยู่ในช่วงนี้นะครับในปีนี้นะครับผมมันก็เลย <laughs> นะครับ ก็ต้องขออภัยท่านลูกค้าด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณท่านลูกค้านะครับผมที่ ยังรอนะครับผม <laughs> ที่รอในสินค้าของเราในตัวนี้ไอ ในชุดนี้ในล็อตนี้นะครับผมนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณ มากๆเลยนะครับผมนะครับผม ครับจริงๆล็อตนี้ครับมันก็คือ10ต้องทำ10ตัวนะครับผมที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับผมแต่พอดีเราตัดล็อตมานะครับเป็น2ล็อตนะคือล็อตละ5ตัวนะครับผม นะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับผม นะครับผม นะครับ ก็ครับประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่อันนี้ผมขึ้นตู้ขึ้นอะไรหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ เนี่ยชุดเนี่ยคือเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็เหลือแค่จะทำสีนะครับผม นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะทำตัวตะแกรงร่อนอีก1ตัวนะครับผมมันมีอยู่แค่3นะครับผม พอดีลูกค้าเขาขี่รถผ่านมานะครับผม <laughs> อยากได้ชุดตะแกรงเนี่ยครับผมไป เปลี่ยนไปอะไรไปหมายถึงว่าเขาทำโครงทำอะไรเงี้ยครับ นะครับทำโครงทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับผมเหลือ คราวนี้เขาทำชุดตะแกรงนะครับพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันชุดตะแกรงเขามันรู้สึกว่ามันไม่ work มั้งนะครับผมก็เลยอยากได้แบบบางๆ pure ๆแบบชุดนี้ไปนะครับผมเขาก็เลยขอซื้อไปนะครับก็เลยแบ่งไปครับ1ตัวนะครับผม วันนี้ก็เลยต้องมาทำอีกนะครับผมเพิ่มอีก1ตัวแล้วก็เสร็จละนะครับผม นะครับอันนี้ก็ตัว copper นะครับผมตอนแรกเขาจะเอาไปอีกด้วยนะครับแต่ผมบอกว่า <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเอาไปอะไรเงี้ยมันทำผมช้ามากเลยนะครับเพราะอันนี้มันต้องใช้เวลาในการทำค่อนข้างที่จะ นานหน่อยนะครับผมนะครับก็เลยให้เหตุผลเข้าไปว่า ไม่สามารถที่จะแบ่งไปให้ได้นะครับผมแต่จริงๆถ้าสั่งอะครับถ้าสั่งอะได้นะครับผมแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่พอดีเขามาแล้วก็จะเอาไปเลยเนี่ยผมก็ไม่สามารถจะแบ่งให้ได้นะครับผมนะครับนี่ก็ฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ ขี่ รถไปเที่ยวมาหรืออะไรมาแล้วก็แวะผ่านมานะครับแล้วก็จะมาเอาอะไหล่ไปเงี้ยครับหรือว่า ชุด เครื่องทำความสะอาดคราบเปลือกเอาไปเงี้ยครับ นะครับไม่ได้นะครับผมต้องบอกไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่า <laughs> โอ้มาตั้งไกลแล้วอะไรเงี้ยครับแวะมาเอา ทำไมให้ไปไม่ได้อะไรครับ เพราะว่ามันติดจองนะครับผมติดจองนะครับใจเขาใจเราเนาะนะครับผมคนที่เขาจองไว้อะไรไว้เนี่ยเขาก็ รอนานแล้วนะครับผม <laughs> นะครับ นะครับก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ถ้าจะสั่งซื้อก็คือจองไว้นะครับผม <laughs> นะครับตอนนี้นะครับผม โอเคเนาะก็เหลือแค่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดโครงตะแกรง แล้วก็ นี่ก็จะบอกว่าบอกอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่ง ข้อมูลนะครับผม หลายคนนะครับบางคนเนี่ยสงสัยว่าไอตัวชุดตะแกรงของผมเนี่ยชุดเนี้ยชุดรุ่นเนี้ยนะครับ All New Gen 2เนี่ยเพราะว่ามันมีบางรุ่นเนี่ยจะสามารถร่อน นำไปร่อนข้าวสารนะครับผมก็จะทำตัวชุดตะแกรงไว้เปลี่ยนให้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับก็จะบวกเพิ่มจากราคาปกติเนี่ยอีก 1,500 นะครับผมโดยประมาณนะครับผม <laughs> นะครับก็จะบวกเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมก็ต้องทำตัวโครงตัวนี้นะครับแล้วก็มี ตะแกรงนะครับผม ต่อ1ชุดเนี่ยจะมี2โครงอย่างนี้นะครับผมเอาไปให้นะครับผม อีก1ตัวก็คือตะแกรงรูสล็อตนะครับผมแล้วก็อีก1ตัวเนี่ยไว้ร่อนข้าวสารก็จะเป็นตะแกรงรูกลมนะครับผมก็จะทำแบบนี้ไปให้2อันนะครับแล้วก็จะทำ อุปกรณ์ข้างในเนี่ยอีตัวนี้นะครับให้มันรองรับตรงนี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะได้ถอดเปลี่ยนง่ายเนาะนะครับผมการถอดเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ได้แบบถอดน็อตสกรูนะครับผมก็แค่จับสวมใส่เข้าไปนะครับผมเนี่ยก็จับยกขึ้นยกลงแค่นั้นเองนะครับผม เนาะนึกภาพออกเนาะ <laughs> นะครับแค่แบบระบบสวมใส่นะครับผมไม่มีการแบบลงแบบล็อกนะครับผม แล้วก็ ถ้าสงสัยว่าอ้าวแล้วมันจะอยู่ได้ไงนะครับผม เราออกแบบให้มันอยู่ในกรอบที่มันพอดีนะครับผม นะครับมันไม่ได้หลวมนะครับผมไม่ได้หลวมมากถ้าหลวมเนี่ยมันจะดังกุ๊กกักกุ๊กกักนะครับผมเราทำให้มันพอดีนะครับผม พอดียังไงนะครับผม จะได้เข้าใจนะก็คืออย่างชุดไอ ตัวบล็อกนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเอาเหล็กเนี่ยเข้าไปในบล็อกแล้วค่อยเชื่อมค่อยแต้มนะครับผมมันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะครับผม นะครับ นะครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบทำจากข้างนอกเราไปใส่อย่างนั้นมันมีการเพี้ยนได้นะครับแต่นี้ไม่มีเพี้ยนแน่นอนนะครับ ทำโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วนะครับผมตัวลงตัวรองไว้ข้างล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมคราวนี้เราก็มาสร้างตัวนี้นะครับผมก็คือนำเหล็กพวกนี้นะครับผมใส่เข้าไปในนั้นเลยนะครับผมใส่เทียบกะระยะความแน่นความห่างนะครับผมเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแล้วก็เชื่อมในนั้นเลยแท็กในนั้นเลยแท็กเสร็จปุ๊บแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อม ให้อยู่ภายในนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับผม มันก็จะมีวิธีการนะครับผมช่างเชื่อมเขาจะรู้ดีนะครับผม <laughs> นะครับเพราะนี้เป็นเชิงลึกนะครับผมก็อธิบายไปมันก็จะยาวนะครับผม พอเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเก็บรายละเอียดภายนอกนิดหน่อยนะครับผมมันถึงจะเป๊ะนะครับผมนะครับหายข้อสงสัยนะครับผม นะครับแล้วเวลาทำงานนะครับมันก็จะไม่ดังนะครับผม ถ้าดังเนี่ยก็คือดังแบบนิดหน่อยนะครับพอใช้ไปเสร็จปุ๊บฝุ่นข้าวเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะแน่นเองนะครับผม นะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนง่ายก็คือจับยกใส่ยกเข้ายกออกแค่นั้นเองจับเสียบใส่เสียบออกแค่นั้นเองนะครับผมมันก็จะค่อนข้าง ง่ายเลยแหละนะครับผมถ้ารุ่นนี้นะครับผม โอเคนะครับผมในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับ อันนี้ก็อีก4ตัว5ตัวนะครับผมเป็นล็อตต่อไปอันนี้จะล็อต จะส่งวันนี้นะครับผมจะส่งในล็อตนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างปุย PK Small Fast นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้านี้อาจจะเป็นคลิปประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยติดตั้งพร้อมใช้งานนะครับผม นะครับผมคาดว่าอย่างนั้นนะที่จะอัดคลิปหรือไม่อาจจะ ถ้ามีท่านใดมาสอบถาม ระหว่างการประกอบ ระหว่างทำสีประกอบอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคลิปเพิ่ม ในตอนนั้นนะครับผมแต่ตอนนี้ก็จะบอกว่า จะอัดอีกทีก็คือตอนนู้นเลยเสร็จเลยนะครับผมเสร็จพร้อมส่งนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปข้างหน้าตอนนู้นกันอีกทีนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างปุย PK Small Fast นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม <laughs> สวัสดีครับ